สวัสดีครับ ผมโอ้นะครับ โออยากจะขอโทษแฟนคลับของน้อง LISA ทุกๆคนเลยนะครับ ที่โอทำให้ทุกคนเข้าใจ
สวัสดีค่ะทุกคน กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนๆขึ้นมาทันที เมื่อมีคลิปของมาริโอเมาเลอร์พระเอกหนุ่มลูกครึ่งของไทยได้เล่าถึงเหตุการณ์ระหว่างคุณโชผู้จัดการส่วนตัวของเขากับ LISA BLACKPINK ซุปตาสาวชื่อดังระดับโลก โดยมาริโอได้พูดถึงเหตุการณ์ที่คุณโชผู้จัดการได้ ดี เอ็ม ส่วนตัวไปขอให้ LISA BLACKPINK มาร่วมถ่ายคลิปรายการโอลันลาด้วยกัน แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่าถูก LISA BLACKPINK บล็อก เหตุการณ์นี้นะคะทำให้สื่อต่างๆเนี่ยได้นำเสนอข่าวและพาดหัวข่าวที่ไม่เป็นธรรมกับ LISA แฟนคลับและชาวเน็ตต่างแสดงความไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะความจริงแล้วมาริโอไม่ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ว่าในวันนั้นขณะที่คุณโชผู้จัดการส่วนตัวได้ ดี เอ็ม ไปหา LISA จังหวะนั้นเองอินเทอร์เน็ตเกิดอับสัญญาณจนทำให้ไม่สามารถดูข้อความเหล่านั้นได้และมาริโอเองเป็นคนแซวผู้จัดการส่วนตัวของเขาว่าโดน LISA บล็อกไปแล้วมั้ง ซึ่งความจริงเหตุการณ์ดังกล่าว LISA BLACKPINK เองเธอไม่ได้บล็อกผู้จัดการส่วนตัวของมาริโอแต่อย่างใด เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แน่นอนว่าทำให้มีคอมเมนต์แย่ๆมากมายนะคะ ที่แสดงความคิดเห็นถึง LISA BLACKPINK โดยที่พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยไม่รู้ข้อเท็จจริง จนทำให้บลิงทนไม่ไหว ร่วมทวงถามความยุติธรรมให้กับ LISA กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ด้วย มีชาวเน็ตมากมายแสดงความคิดเห็นลงบนโซเชียลมีเดียอย่าง Twitter จนทำให้ชื่อของมาริโอติดแฮชแท็กในวันนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ แอดมินขออนุญาตหยิบยกความเห็นจากชาวเน็ตบางส่วนมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ความเห็นแรกเขาบอกว่ากลายเป็น LISA ที่ต้องโดนด่าสารพัดทั้งที่ไม่ได้ทำผิดอะไรเลย แล้วอย่ามาบอกว่า LISA แตะต้องไม่ได้นะ ก็ในเมื่อเรื่องมันไปไกลเกินกว่าที่แฟนคลับ LISA จะอยู่เฉยๆ ทนดู LISA ถูกด่า แล้วต้นเรื่องทำไมถึงปล่อยเบลอได้นานขนาดนี้ เห็นบ้างหรือเปล่าว่า LISA โดนอะไรบ้าง มีแต่คอมเมนต์แย่ๆ อ่านแล้วใจเจ็บ อีกความเห็นหนึ่งนะคะ เขาก็บอกว่า แล้วคิดดูสิ LISA อยู่เฉยๆ ก็ยังโดน ทั้งที่เรื่องนี้เริ่มจากคนคนหนึ่งที่บอกว่าพูดเล่นๆ ทั้งที่ตัวเองก็อยู่ในวงการมานานแล้ว และสื่อก็ไปพาดหัวข่าวจนทำให้เข้าใจผิด จบลงที่ LISA โดนชาวเน็ตที่ไม่รู้จักกลั่นกรองด่า สรุปแล้ว LISA ผิดอะไร ล่าสุดนะคะเพื่อนๆ มาริโอได้อัดคลิปขอโทษแฟนคลับของ LISA พร้อมบอกว่าเป็นการเข้าใจผิด และเปิดเผยว่าเป็นเรื่องการแซวกันระหว่างตัวเขาเองกับผู้จัดการส่วนตัวของเขาเท่านั้น แต่ชาวเน็ตก็ยังตั้งข้อสังเกตในคลิปขอโทษของมาริโอด้วย ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาริโอควรที่จะขอโทษ LISA ไม่ใช่ขอโทษแฟนคลับของ LISA นะคะ เพราะว่าแฟนคลับของ LISA ทุกคนเนี่ยไม่ได้เข้าใจผิดและไม่ได้ถูกเข้าใจผิดจากใคร แต่ว่า LISA คือคนที่โดนเข้าใจผิดเต็มๆ โดนด่าโดนคอมเมนต์แย่ๆสารพัดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นคุณควรที่จะต้องขอโทษ LISA ไม่ใช่ออกมาขอโทษแฟนคลับของ LISA ก็เรียกได้ว่าในอาทิตย์ที่ผ่านมาสื่อทั่วโลกต่างชื่นชมความอ่อนน้อมถ่อมตนของ LISA BLACKPINK ในการไปร่วมงานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของ BVLGARI แต่ก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีคำพูดขำๆสนุกสนานเฮฮาของคนในวงการเดียวกัน แล้วก็เป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยจะทำให้ LISA ถูกเข้าใจผิดและโดนคอมเมนต์แย่ๆ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็มาแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนสวัสดีค่ะ